เฉลิมพระชนมพรรษา พระราชินี ดลดิถี สิริสวัสดิ์ นิรัติศัย พสกนิกรทุกผู้อยู่แดนใด ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่ง ทรงเป็นมิ่งเกล้าขวัญอันอบอุ่น น้อมอภิวาทฝ่าพระบาทผู้ทรงบุญ เกษมสุนทรีสารสราญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายกองเอกธารณาคชเสนี และคณะ